วันนี้นะคะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าบก.ปอศ.เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเข้าตรวจค้น เจ็ด จุดค่ะในพื้นที่ปริมณฑลก็จับกุมผู้ต้องหาได้ เก้า ราย คนไทย หนึ่ง กัมพูชาอีก แปด คน ทั้งหมด เก้า คนนะคะพร้อมด้วยของกลางจำนวนมากรวมของกลางทั้งสิ้น ห้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น พฤติการนะคะสืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมหญิงสาวรายหนึ่งนะซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางซึ่งได้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และร่วมกันฉ้อโกงค่ะจึงได้นำข้อมูลมาขยายผลถึงแหล่งที่ผลิตและจำหน่ายสินค้าปลอมที่ผู้ต้องหาได้เคยสั่งซื้อสินค้าจากผู้ที่ลักลอบผลิตจำหน่ายสินค้าปลอมประเภทกาแฟและผงชูรสต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ดำเนินการสืบสวนขยายผลหาแหล่งผลิตเพิ่มเติมจนทราบแหล่งสถานที่เก็บสินค้าเพื่อจำหน่ายให้กับร้านค้าส่งและขายให้ประชาชนโดยทั่วไปจากนั้นค่ะจึงได้นำหมายศาลนะคะไปค้นนำหมายค้นของศาลทรัพย์สินทางปัญญาเข้าทำการตรวจค้น เจ็ด จุดโดยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ห้า จุด ปทุมธานีอีก หนึ่ง จุด และนนทบุรี หนึ่ง จุดค่ะ ผลการตรวจค้นก็พบของกลางผงปรุงรสสองยี่ห้อและกาแฟปลอมนะคะกาแฟปลอมเครื่องหมายการค้าและสินค้าปลอมปลอมเลขผลิตภัณฑ์นะโดยภายในบ้านพักซอยลำโพ ยี่สิบเอ็ด ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จุดนี้แหละคุณผู้ฟังเป็นที่ผลิตผงปรุงรสแล้วก็บ้านพักหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลคอกกระบือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเป็นที่ผลิตกาแฟปลอมแล้วก็จัดส่งขายตามท้องตลาดทั่วประเทศซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยพบภาชนะนะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตไม่ได้มาตรฐานไม่สะอาดอันนี้ดูในคลิปตามไปด้วยนะคะจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วก็จับกุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป